สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาติดตามข่าวข้นคนข่าวประจำค่ำคืนวันเสาร์นะคะ 1 มิถุนายน 2567 อยู่กับมิ้วกนิการุ่งกิจเจริญกุลค่ะ
และผมยอดธีวัฒน์ชูรัตน์นะครับทักทายคุณผู้ชมในทุกช่องทางด้วยนะครับหน้าจอทีวี Nation TV 22 และช่องทางออนไลน์ของเราข่าวข้นคนข่าวและ Nation TV Live นะครับวันนี้ข่าวข้นคนข่าวมี2เรื่องนะครับให้ติดตามกันถ้าเห็นหน้าจอของเรา
ค่ะ
ต้องเปิดพื้นที่ให้กับงาน Pride Month วันนี้เขาฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับเพื่อความหลากหลายทางเพศซึ่ง Bangkok กรุงเทพของเราเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาไล่เรียงรายละเอียดของงานในวันนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเสื้อของเรา
ค่ะ ค่ะ
24 ปีแล้วใช่ไหม
ถูกต้องนะคะ Nation TV อายุครบ 24 ปีบริบูรณ์แล้ว
ครับ
และจะก้าวสู่ปีที่ 25 อย่างสมเกียรติแน่นอน
ครับ
พร้อมส่งต่อข่าวสารข้อเท็จจริงต่างๆ ให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้รับทราบข้อมูลอย่างครบถ้วน ฝาก Nation TV ไว้ด้วยนะคะในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านเลยนะคะ
ครับ หลายท่านติดตามทางช่องทางออนไลน์ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนนี้ก็จะมีการปรับผังรายการกันใหม่เพิ่มเติมความหลากหลายของเนื้อหาแต่เรายังคงเป็นสถานีข่าวที่เจาะลึกทั้งในทางการเมืองในทางสังคมเช่นเคยนะครับชวนทุกท่านเริ่มต้นข่าวแรกกันก่อนนะครับงานไพมันในปีนี้ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครจัดยิ่งใหญ่มากนะครับและในวันนี้ท่านนายกเศรษฐาทวีสินพร้อมด้วยตัวแทนจากทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านไปเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวชวนไปดูงานนะครับจัดขึ้นตั้งแต่แยกราชประสงค์ไปนะครับบริเวณนั้นเนี่ยคึกคักทีเดียวท่านนายกเศรษฐาทวีสินไปพร้อมกับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยตัวแทนจากรัฐบาลนะครับไปร่วมงาน
ค่ะ
Bangkok Pride Festival 2024 ครับโดยท่านนายกนั้นเป็นประธานในการมอบธง Pride ประจำจังหวัด 5 ภูมิภาค 14 จังหวัดด้วยตนเองนะครับก่อนที่จะปล่อยขบวนพาเหรดซึ่งเขามี 5 ขบวนด้วยกันขบวนที่ 1 ครับสมรสเท่าเทียมขบวนที่ 2 ตัวตนเพศกำหนดเองขบวนที่ 3 ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ขบวนที่ 4 สันติภาพและขบวนที่ 5 ครับเสรีภาพซึ่งจะเดินพาเหรดอยู่ตั้งแต่ถนนพระรามที่ 1นี่นะครับจุดเริ่มต้นคือสนามศุภชลาศัยนะครับผ่านหอศิลป์ไปแล้วก็ศูนย์การค้าตั้งแต่สยามดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์สยามพารากอนไปตลอดจนถึงวัดปทุมวนารามไปจนถึงสี่แยกราชประสงค์และสุดท้ายคือบริเวณลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ระยะทาง 2.5 กิโลเมตรแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมแน่นตลอดทางเลยนะครับนักการเมืองผู้นำในกรุงเทพมหานครอย่างคุณชัชชาติก็ไปด้วยนะครับแล้วรวมถึงภาคประชาสังคมอื่นๆท่านนายกบอกแบบนี้เลยนะครับว่าเราจะฉลองยิ่งใหญ่กันทั้งเดือนซึ่งรัฐบาลจะผลักดันสมรสเท่าเทียมให้ผ่านสภาให้ได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยครับ
ก็ถือว่าเดือนมิถุนายนนี้เราจะมีการเฉลิมฉลอง ครั้งใหญ่ทั้งเดือนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เรามารวมตัวกันครั้งนี้แล้วก็จะมีการเริ่มต้นการเดินพาเหรดนะครับมีขบวนถึง5ขบวนแล้วก็ยังมี วงสนทนากันอีกมากมายเพื่อที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องที่เราควรจะต้องทำกันนะครับรัฐบาล กับภาคประชาชนเราจะเดินหน้าไปด้วยกันเพื่อผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมให้สำเร็จรวมทั้งคำนำหน้าชื่อแล้วก็ sex worker น้อง
และที่ผู้สื่อข่าวเรารายงานครับปีนี้ต้องบอกเป็นปีแรกนะฮะที่นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมขบวนพาเหรดด้วยตนเองไปดูจังหวะที่นายกเดินร่วมกับขบวนพาเหรดนะครับไปพร้อมกับคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็มีตัวแทนที่เป็นกลุ่ม LGBTQ+
ค่ะ
คณะทูตานุทูตจากต่างประเทศมาร่วมกันด้วยนะครับซึ่งกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเขาก็แสดงออกกันอย่างเต็มที่เสื้อผ้าหน้าผมเครื่องแต่งกายนะครับมีบรรยากาศไฮไลท์ไม่รู้ว่าจะจับภาพทันไหมเพราะนักข่าวเราบอกว่าเอ๊ะมีคนแอบเต้นด้วย
หือ
ไปเต้นกับขบวนพาเหรดคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
เต้นเพลงอะไรเพลงเมรอน
นี่ไงนี่ไงจังหวะนี้
เดี๋ยวเราฟังเสียงดูหน่อยนะฮะ เพลง เขาบอกว่าเพลงดัง
ค่ะใช่ค่ะ
เพลงเมรอนนะกำลังดังแล้วก็ยังมีเพลงสวยขยี้ใจเพลงต่างๆเนี่ยนะครับก็แสดงภาพบรรยากาศของความคึกคักที่เกิดขึ้นแต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าเวลาไปเนี่ยก็มีคนที่จะมา
อา
แสดงออกในทางการเมืองด้วยนะครับเขาบอกว่าเห็นมีประชาชนบางส่วนก็ไปถือป้ายคือสมรสเท่าเทียมอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนบอกว่านายกเพื่อไทยเมื่อไหร่จะเซ็นรับรองร่างพรบขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคล
ค่ะ โอ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กลุ่ม
้
LGBTQ+ เขาก็เฝ้ารออีกกฎหมายฉบับหนึ่งด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมคะในงาน Pride Month ที่ว่านี่แหละค่ะคุณอุ๊งอิ๊งก็ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
พูดถึงว่าการผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียม
เรื่องของ LGBTQ นะคะสมรสเท่าเทียมเนี่ย
จริงๆคนของเพื่อไทยไม่ได้เพิ่งมาทำในปัจจุบันนะคะแต่ในอดีตคนของเพื่อไทยก็พยายามผลักดันมาแล้วตั้งแต่สมัยเป็นไทยรักไทยค่ะต่อมาสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะนอกจากนั้นคุณอุ๊งอิ๊งยังพูดถึงการออกกฎหมาย Sex Worker อีกคนทำงานกลางคืนเวลาพูดถึงการจะทำยังไงให้มันถูกกฎหมายให้เป็นที่ยอมรับเพราะว่าแม้ว่าถ้าคนไทยไม่ยอมรับแต่ต่างชาติเขารู้จักและเขายอมรับนะคะเรื่องนี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ครับ
นิมิตหมายอันดีมากๆไม่ได้เพิ่งทำในรัฐบาลนี้นะคะจริงๆเราเริ่มมานี้ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยแล้วก็ถือว่าเป็นการเดินทางตลอด 23 ปีที่ผ่านมานะคะซึ่งตอนในสมัยของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เราก็เสนออีกรอบแต่พอดีมีการรัฐประหารซะก่อนจนมาตอนนี้ก็มาสำเร็จในรัฐบาลของท่านนายกเศรษฐานะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆแล้วก็แน่นอนค่ะเพื่อไทยสนับสนุนการสมรสเท่าเทียมอย่างเต็มที่แน่นอนอะไรนะคะมาไม่ได้ยิน Sex worker อ๋อค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องมีคณะกรรมการทำงานด้วยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องตอบคำถามร่วมกันต้องประชุมร่วมกันก่อนว่าแนวคิดเป็นยังไง แต่อิงคิดว่าทุกชีวิตนะคะ ทุกชีวิตควรมีการได้รับการ ดูแล แล้วก็ในทุกๆอาชีพนะคะ ก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะหลักประกันสุขภาพ หรือว่าการดูแลทางสุขภาพต่างๆ ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนควรได้รับอยู่
โอ้โหนี่ชุดเธอนี่ใหญ่จริงๆนะ
ค่ะ
สีเหลืองทองอร่ามนะครับแต่ก็เรื่องของสมรสเท่าเทียมเนี่ยเวลาออกไปพูดอะไรมันก็จะมีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งที่สนับสนุนก้าวไกลก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเพื่อไทยเคลมล่ะ
ค่ะ
ก้าวไกลนำเสนอมาตลอดแต่ไม่ว่าใครจะเคลมอะไรนะถ้ากฎหมายผ่านก็ถือเป็นเรื่องที่ดี
อันนี้เรื่องหลักเพราะว่าพี่น้อง LGBTQ+ เขารออยู่นะคะในการบังคับใช้กฎหมายนี่แหละค่ะจะทันปีนี้ไหมวันนี้มีคำตอบมาให้นะคะ
ครับ ใช่ ถูกต้องครับเราจะไปดูความคืบหน้าของกฎหมายสมรสเท่าเทียมกันเลยนะครับต้องบอกว่าผ่านสภาของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยรวดเดียวจบจริงแต่ตอนนี้ยังอยู่ในชั้นของวุฒิสภาด้วยแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าในจิตใจของคนที่เป็น LGBTQ+ เขาบอกว่าสมรสเท่าเทียมอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
ค่ะ
ยังมีกฎหมายอีกมากมายหลายฉบับวันนี้เนชั่นทีวีเปิดให้ดูครับอาจจะมีอีกสักประมาณ47ฉบับ
โอ้โหใช่ค่ะต้องไปไล่แก้กันเลยนะคะ
เยอะเลย เส้นทางอีกยาวไกลนะครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับความก้าวหน้าของประเทศไทยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรานั้นเนี่ยจะเป็นประเทศที่3ในเอเชียนะครับถ้าผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมของสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมจริงๆคือการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับที่กำหนดเกี่ยวกับครอบครัวมรดกการสมรสและสิทธิอันเนื่องมาจากการสมรสซึ่งเดิมรับรองเอาไว้เฉพาะชายกับหญิงเท่านั้นก็เปลี่ยนใหม่แปลว่าบุคคลอาจจะเป็นเพศอะไรก็ได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรรวดเดียวไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่3ถัดจากไต้หวันและเนปาลและเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่มีกฎหมายแต่งงานของบุคคลเพศเดียวกัน ปัจจุบันร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมนั้นอยู่ในชั้นวุฒิสภานะครับผ่านวาระแรกไปแล้วเมื่อต้นเดือนเมษาเตรียมจะบรรจุเข้าที่ประชุมสวเพื่อโหวตวาระ2วาระ3 18 มิถุนายนนี้โอ้โหนี่วันเดียวกันกับคดีคุณทักษิณเลยนะ
ค่ะ
18 มิถุนายนช่วงเปิดรัฐสภาสมัยวิสามัญในการพิจารณาพรบงบประมาณปี 68 คาดกันว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมของไทยจะมีผลบังคับใช้ได้ภายในปลายปีนี้ด้วยนะครับแต่การรับรองสิทธิ์อย่างที่บอกเลยครับกลุ่มของบุคคลข้ามเพศเขาไม่จบเท่านี้นะครับเพราะประมาณการอาจจะต้องแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องถึง 47 ฉบับเลยรวมถึงการผลักดันร่างพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดจากเทคโนโลยีเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เพื่อรองรับการสร้างครอบครัวของกลุ่ม LGBTQ+ หลังจากนั้นก็คาดว่าจะมีการต่อสู้เพื่อบทบัญญัติที่เกี่ยวกับคำว่าบุพการีลำดับแรกฮะอันนี้เขาอยากให้มีในกฎหมายนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ถูกตีตกไปในกฎหมายสมรสเท่าเทียมเหตุผลหลักของเรื่องนี้ครับคือกลุ่ม LGBTQ เขาต้องการให้มีคำว่าบุพการีลำดับแรกเพื่อรองรับอะไรรองรับการสร้างครอบครัวของพวกเขาและการมีบุตรที่ใช้เทคโนโลยีเจริญพันธุ์เนี่ยการดูแลบุตรของคู่สมรสข้ามเพศคำว่าบุพการีลำดับแรกจะนำมาใช้ควบคู่กับคำว่าบิดามารดาเพื่อรองรับการสร้างครอบครัว จากคู่รัก LGBT ที่เข้าถึงเทคโนโลยีเจริญพันธุ์และสามารถสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์แบบได้ในทันทีโดยไม่ติดกับดักคำว่าบิดามารดาหรือพ่อกับแม่ที่เป็นคำที่ระบุในทางเพศซึ่งการต่อสู้เรื่องนี้นะครับต้องรับรองสิทธิ์ของครอบครัวเพศที่หลากหลายอย่างแท้จริงและสามารถระบุในใบแจ้งเกิดได้ด้วยนอกจากนี้ครับยังมีกฎหมายที่ต้องเร่งผลักดันอีกคือพรบเพศสภาพ Gen Act กฎหมายขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลที่เขามาเรียกร้องกันการยกเลิกพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีปี 2539 ซึ่งที่ผ่านมาก็มีกระแสหลักนะฮะดันเรื่องของ sex worker ซึ่งนายกก็บอกจะดันให้ได้
ค่ะ